ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
ศออบต.จับมือเชฟชุมพลผลักดันจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็น Halal Food and Service Metropolis ปั้นอาหารและเชฟฮาลาลระดับ World Class ตีตลาดโลกมุสลิม สร้างฝันที่เป็นจริงให้กับประชาชนในพื้นที่ ตามที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศออบต.ได้เผยแพร่ข่าวสารความร่วมมือของศออบต.ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการประสานความร่วมมือบุคคลและองค์กรที่มีศักยภาพเพื่อร่วมบูรณาการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญได้แก่การสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนเพื่อให้มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะการพัฒนาระบบพื้นฐานศักยภาพความต้องการและอัตลักษณ์ของพื้นที่ประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้มีนายชุมพลแจ้งไพรหรือเชฟชุมพลเชฟคนดังผู้รับผิดชอบการรังสรรค์อาหารต้อนรับผู้นำโลกในการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ซึ่งเชฟชุมพลมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะร่วมแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปพร้อมกับหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ร้านอาหารนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศออบต.พร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศออบต.และนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศออบต.ได้มีการประชุมหารือร่วมกันเพื่อวางแนวทางการผลักดันสินค้าและบริการรวมทั้งการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เน้นการนำศักยภาพของเชฟชุมพลมาพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดทั้งนี้มีข้อสรุปดำเนินการร่วมกันในการผลักดันจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลายเป็นเมืองแห่งอาหารและบริการฮาลาลระดับโลกหรือที่เรียกว่า Halal Food and Service Metropolis ดังนี้ประเด็นเร่งด่วนที่ต้องทำทันทีประกอบด้วยเรื่องของศออบต.และเชฟชุมพลจะส่งเสริมการค้าขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากพื้นที่ชายแดนใต้ของประชาชนกลุ่มต่างๆโดยใช้ศักยภาพของเชฟชุมพลในฐานะ Ambassador ด้านอาหารและสินค้าฮาลาลผ่านช่องทางการค้าออนไลน์ภายใต้แพลตฟอร์ม Food ดี ดี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะการค้าอาหารบนโลกออนไลน์นำสินค้าที่มีอยู่ในพื้นที่ที่มีศักยภาพและเป็นที่สนใจของตลาดและประชาชนมาค้าขายบนโลกออนไลน์ให้ได้มากที่สุดมุ่งเป้าการเป็นตัวแทนของประชาชนในการขายสินค้าและบริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดส่วนการซื้อขายในขั้นต่อไปจะเป็นเรื่องที่ประชาชนขายตรงกับผู้ซื้อโดยจะได้นำศักยภาพของบริษัทไปรษณีย์ไทยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อต่อไป สอง การพัฒนาศักยภาพของประชาชนที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปีเพื่อปั้นเป็นเชฟอาหารฮาลาลระดับช้างเผือกที่มีศักยภาพตามหลักการครัวอาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ครัวอาหารฮาลาลโลกตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อย คนตามที่มีการเสนอการจ้างงานเชฟอาหารฮาลาลไทยไปทำงานยังประเทศมาเลเซียและประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเชฟชุมพลจะมีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนอาหารประมาณ หนึ่งร้อย เมนูที่เป็นความสนใจและจำนวนลูกค้าต้องการจะรับประทานจำนวนมากใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ หก เดือนและจะมีทั้งการฝึกฝนทั้งเรียนทั้งภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจริงในครัวสถาบันอาหารและฝึกประสบการณ์จริงในร้านอาหารชื่อดังต่างๆซึ่งในส่วนของการเข้าฝึกประสบการณ์ก็จะได้เงินค่าตอบแทนไปด้วยและเมื่อจบก็สามารถเข้าสู่การทำงานในร้านอาหารที่มีความร่วมมือได้เลยทันทีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเพิ่มจำนวนเชฟอาหารฮาลาลที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งพันหกร้อย คนทั้งนี้ในส่วนของศอ.บต.จะร่วมกับกระทรวงแรงงานผลักดันข้อตกลงดังกล่าวในรูปแบบ จี ทู จี เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของการรื้อฟื้นความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียและการยกระดับอาหารต้มยำกุ้งในประเทศมาเลเซียอีกด้วย สาม การค้นหาวัตถุดิบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะมาพัฒนาเป็นเมนูอาหารในร้านอาหารของเชฟชุมพลเพื่อสร้างมูลค่าของวัตถุดิบทางอาหารในพื้นที่รวมทั้งเผยแพร่วัตถุดิบอาหารในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศเพื่อนำไปสู่การซื้อขายระหว่างผู้ผลิตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และประชาชนทั่วไปได้อย่างเป็นรูปธรรมสำหรับประเด็นการทำงานระยะต่อไป ศอ.บต.และเชฟชุมพลพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในฐานะหน่วยบูรณาการความร่วมมือทั้งหมดจะผลักดันต้นแบบโรงงานผลิตอาหารและโรงงานแช่แข็งที่มีมาตรฐานอาหารสากลและมาตรฐานฮาลาลต่อยอดการทำงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเพื่อให้เป็นศูนย์กลางผลิตอาหารฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่มหาวิทยาลัยได้มีศักยภาพเช่นการมีโรงเพาะเลี้ยงปูการมีสถาบันอาหารและสถาบันฮาลาลอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งนี้เพื่อเป็นต้นแบบการผลิตอาหารให้กับกลุ่มและวิสาหกิจและแปรรูปอาหารต่างๆได้เข้ามาใช้เพื่อทำเป็นต้นแบบอาหารและทำอาหารเพื่อการส่งออกโดยใช้ผลผลิตในพื้นที่ทั้งหมดการพัฒนา คีออส สินค้าและอาหารต่างๆที่สามารถผลิตได้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปวางจำหน่ายณประเทศโลกมุสลิมการทำงานส่วนนี้จะได้นำศักยภาพของนักเรียนไทยจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เดินทางไปเรียนต่อยังโลกมุสลิมเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียประเทศอียิปต์ประเทศกาตาร์ประเทศจอร์แดนและอื่นๆเพื่อให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์เมืองแห่งอาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ในส่วนนี้จะได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยฟาตานีและสมาคมนักเรียนนักศึกษาไทยมุสลิมที่มีความสนใจและประสงค์จะพัฒนาความร่วมมือในเรื่องดังกล่าวด้วยทั้งนี้ผลการดำเนินการทั้งหมดข้างต้นจะได้มีการจัดทำในรายละเอียดและหารือร่วมกันอีกครั้งในแผนปฏิบัติการก่อนที่จะมีการนำข้อมูลแผนการทำงานทั้งหมดนำเสนอในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลโดยมีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะมาเป็นประธานการรับฟังและการแถลงผลงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้